เจ็ดจุดหนึ่ง สรุปผลการดำเนินงานด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สาม กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสมาชิกครับโดยในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะสิ้นสุด สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง จึง ขอสรุปผลการดำเนินงานของที่ประชุม วุฒิสภาตลอดสมัยประชุมนี้ ดังนี้ครับ มีการประชุมวุฒิสภา จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ใช้เวลาในการประชุม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที มีการปรึกษาหารือก่อนเข้า สู่ระเบียบวาระการประชุม ตามข้อบังคับข้อ สิบแปด จำนวน แปด ครั้ง มีสมาชิกขอปรึกษาหารือ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เรื่อง ใช้เวลาในการปรึกษาหารือจำนวน เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หนึ่ง ผลการดำเนินงานด้านกฎหมาย หนึ่งจุดหนึ่ง การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ จำนวน สิบเอ็ด ฉบับ วุฒิสภาเห็นชอบด้วยกับสภาผู้แทนราษฎร จำนวน ห้า ฉบับ วุฒิสภาเห็นชอบด้วยกับคณะกรรมการที่กรรมาธิการร่วมกัน จำนวนหนึ่งฉบับ อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการร่วมกัน จำนวนหนึ่งฉบับ อยู่ระหว่างการพิจารณาของวุฒิสภา จำนวนสี่ฉบับ หนึ่งจุดสอง การพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา จำนวนหนึ่งฉบับ ข้อสอง ผลการดำเนินงานด้านการควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน การพิจารณากระทู้ถาม มีกระทู้ถามที่รับมาดำเนินการจำนวนห้าสิบสองกระทู้ กระทู้ถามด้วยวาจาจำนวนยี่สิบเอ็ดกระทู้ ตอบแล้วจำนวนเจ็ดกระทู้ ตกไป จำนวนสิบสี่กระทู้ กระทู้ถามเป็นหนังสือจำนวนสามสิบเอ็ดกระทู้ กระทู้ถามที่ขอให้ตอบในที่ประชุม จำนวนยี่สิบห้ากระทู้ ตอบแล้ว จำนวนสิบห้ากระทู้ ค้างตอบจำนวนสามกระทู้ ตกไป จำนวนเจ็ดกระทู้ กระทู้ถามที่ขอให้ตอบในราชกิจจานุเบกษาจำนวนหกกระทู้ รอตอบจำนวนหกกระทู้ สองจุดสอง การพิจารณารายงานประจำปีของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ จำนวนยี่สิบห้าเรื่อง การพิจารณาญัตติจำนวนเก้าเรื่อง สาม การพิจารณาเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่น วุฒิสภาเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคล ให้ดำรงตำแหน่งใดๆตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่น จำนวนสามครั้ง อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรม ทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ จำนวนหนึ่งตำแหน่ง ข้อสี่ ผลการดำเนินงานด้านอื่นๆ การเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภา การตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อสรรหาสมาชิกให้ดำรงตำแหน่ง กรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา การตั้งคณะกรรมการสามัญประจำวุฒิสภา จำนวนยี่สิบเอ็ดคณะ การตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา และการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ก็เป็นผลงานทั้งหมด ในสมัยประชุม สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่สามสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ